สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
ทำอะไรวันนี้
โมอีกแล้วอะ
โมอะไรเนี่ย
Soloking
เฮ้ย
ทำคู่วันนี้มาแบบแปลกใหม่นิดนึง
สวยอะ
frame top โอ้โห
เอาแล้วงี้พี่ลื้อแล้วผมก็ไม่ได้ฟังของเดิมมาดิ
ใช่ตัดสายเรียบร้อยแล้ว
โอ้
อดวันนี้อดฟังของเดิมเลย
โอ้จบแล้ว
จบเลย
อ่ะไม่เป็นไร อันนี้ทำอะไรบ้างพี่อันนี้เปลี่ยนปิกอัพเหรอ
วันนี้ยกเครื่องใหม่หมดเลยครับผมก็เปลี่ยนปิกอัพทำคู่อ่ะไล่เลยนี่ JB ครับผม นี่59ครับ หลัง นี่หน้าครับผม เปลี่ยน pot 1ตัว CTS แล้วก็พุทกด โทนครับผมทำ series parallel ตัวหลังปุ๊บไม่เท่าไหร่จากของเดิมเรามาดูกันว่าของเดิมเป็น3ทางใช่ไหมนี่เป็น Selector 3ทาง วันนี้ผมจะทำเป็น5ทางแล้วก็ตัดคอยในตัวด้วยในแก๊ก2กับแก๊ก4นี่ก็ตัดคอยได้แก๊ก4นี่ก็คือจะเป็น single coil ตัวหน้าแจ่มๆส่วนข้างหน้าสุดก็จะเป็นทำเต็มเหมือนกัน ส่วนแก๊กนี้ก็จะเป็น2คอย แล้วเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันว่าจะเป็นไงแล้วตัวโทนตัวหลังเนี่ยก็ทำ series parallel ตัวหลังเพื่อให้เหมือน single coil แบบเดิมตามสูตรของผมก็คือไม่จี่เล่นเสียงเหมือน single coil แล้วไม่จี่พอไปเล่นปุ๊บกับคู่หน้าไอตัวหน้าปุ๊บตัวหน้าก็ตัดคอยได้เป็น single coil เท่ากับ Tele ตัวนี้ก็จะได้โทนเพิ่มอีกหลายโทนเลยครับผม และเป็น5ทางใช้งานง่ายประมาณนี้ ไปดูกันครับผมเดี๋ยวมีคลิปเสียงให้ฟังแน่นอน ขอลื้อก่อนครับผมไป
เป็นไงบ้างครับพี่
อ้าวเสร็จแล้วครับผม
โอ้ย
แจ่มเลย
สวยมาก
อ่ะให้ดู detail กันเลย
โอ้ย
ห้องเครื่องวงจร
โอ้โหไอ้ขาวๆนี่คืออะไรพี่คาปาอะไรนี่
capa ตัวนี้เป็น Aero Walk
อ๋อ
80นะผมเป็น capa vintage capa เก่าแล้วก็เป็นค่า.025 ตัวนี้ก็จะให้โทนที่แน่นเด้งแล้วก็คม
อืม สุดจัด
แล้วก็มาดูวงจรกัน ที่ทำใหม่อ่ะกลายเป็น5ทางแล้วครับผมตอนนี้
เฮ้ย
นี่แล้วก็กดนี้ได้เฮ้
โอ้โห
ส่วนแก๊งนี้อันนี้ทำเต็มใช่ไหมปกติแก๊งนี้ก็จะเป็นคู่นี้ครับที่ใช้งานเหมือน Tele ปกติเลยที่เป็นอยู่แก๊กกลางส่วนนี้เป็นทำคู่อันนี้เป็น single coil ตัวหน้าตัวเดียว
อืม
ตัวนี้ทีเด็ดเลยแล้วก็ตัวนี้เป็นทำเต็มส่วนอันนี้ก็เป็น series parallel ตัวหลัง
ขอลองหน่อยได้ไหม
มึงลองเลย
อ่ะมาไว้แลกกันอ่ะ
แลกกล้องกันไป
เอาพี่เอากล้องไป
วันนี้เราจะไม่ลองทำเต็มเพราะทำคู่อ่ะทุกคนอ่ะคงได้ยินเสียงกันแล้วตัวนี้จะมีวงจรพิเศษหลายอย่าง ทำเป็น5ทางปุ๊บแก๊กนี้ครับผม
นี่เขาเรียกว่า
แก๊ก4 นับจากล่างนะครับผม
อ่า
ก็คือ neck single coil ตัวนี้ครับผมNeck single coil ตัวนี้ลองเสียงดูครับผม เราข้ามแก๊กกลางไปแก๊กกลางคือ hum คู่ อันนี้เรามาดูแก๊ก2นับจากล่างครับผม ตัวนี้จะเป็นคู่นี้ที่ผมบอกไปก็จะเป็นคู่นี้ครับที่ใช้งานนะครับ
อืม
นี่ครับคู่ใช้งาน อันนี้ก็จะเด้งๆเลย
พี่ต้องสับคอร์ดดีกว่าอย่างเงี้ย
Funky หน่อย เด้งๆเลยเฉียบ ต่อไป option สุดท้ายของกีตาร์ตัวนี้ก็คือ series parallel ตัวหลังนะครับผมนี่ ดึงคอยลงมาล่างสุดนี่ตัวนี้ครับ กดได้ push นะครับเราก็ปล่อยไว้ ก็จะทำให้เสียงเหมือน single coil ตัวหลังเลยก็เหมือน Tele traditional ตัวหลังที่เป็น single coil 2 ตัว
อืม
แล้วก็ตัวนี้ข้อดีคือโหมดนี้ก็คือไม่จีเดี๋ยวเราจะเล่น high gain ให้ดูเลย นะ อันนี้คือ single coil นะ เหลือๆแล้วเรามาเล่นเราจะเล่นแบบนี้กับแก๊ก4ที่เป็น single coil ตัวหน้า
Balance มาก
พอแล้ว แล้วเราจะมาอธิบายตรงที่ว่า ถ้าเราอยากเป็น Tele ที่เป็น2 single coil ก็คือเหมือน Tele ปกติก็คือเราจะเล่นแก๊กเราจะ push tone ตัวหลังมา กดขึ้นมาแล้วเราจะเล่นแก๊ก1แก๊ก2แก๊ก4เราก็จะได้เป็น
อืม
Tele ในรูปแบบ single coil 2ตัวปกติ แบบนี้เลยส่วน เราจะได้2โหมดคือถ้าเกิดเราอยากได้เป็น Tele ที่เป็น hum คู่
อืม
เราก็จะเล่นแก๊ก135เราก็จะเป็น
อืม
Gibson เลยเหมือน Gibson เลย hum คู่เลยแล้วก็กดไอ้นั่นลงไป
อื ม
กดตรงนี้ลงไปแล้วเราเล่น135เราก็จะเป็น hum คู่ ทุก คอย เป็น humbucking โทษทีนี่
สุดยอด
เท่ากับกีตาร์ตัวนี้เป็นได้ทั้ง hum คู่แล้วก็เป็นได้ทั้ง single coil แบบ Tele ปกติ ซึ่งกว้างมากครับผม
อืม
หรือว่าใครจะใช้ในรูปแบบผสมก็ได้นะครับ ในกรณีที่ hum บวก single coil ก็ได้ หรือเราจะใช้ hum หลังกับ
อืม
single coil ตัวหน้าก็ได้ ก็ผสมกันก็ balance ดี ไม่เชื่อก็ลองดูก็ได้ Hum หลัง
นี่ทำอันนี้ทำหลังอ่ะทำหลังอ่า
กดลงไป hum หลัง บวกกับแก๊กซี่ single coil ได้ แรกก่อน
อืม
ผมพูดหน่อย
อ่ะ พูดนะครับพี่
ส่วนวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ส่วนใครที่สนใจโมกีตาร์แล้วก็สั่งอุปกรณ์ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่สั่งสินค้าก็สามารถสอบถามได้ครับผม ทักเข้ามาที่ไลน์ร้านได้ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube แล้วก็ IG Facebook ให้หน่อยนะครับผม วันนี้ก็ไปแล้วครับผม ขอบคุณครับ จะมีคลิปโมมาให้ชมเรื่อยๆครับผม ฝากติดตามได้ครับผม มีแทบทุกยี่ห้อ ผมจะโมให้หมดเลย วันนี้ก็ Soloking บายครับผม ขอบคุณครับ